อ๋อ <laughs> เพิ่งรู้จักกันที่นี่ค่ะ
แสนประเสริฐในโลกนี้ไม่มีใครดีเทียบได้แล้ว
โอ้โอ้โอ้อยากกินอะไรไหมคะ เดี๋ยวฉันจัดให้ เออเออเออโอเค วันนี้พอแค่นี้ละกัน เดี๋ยวรอค่อยมาดูพร้อมพร้อมไอโฟอีกที
ก็คือสนิทกันเวอร์
เพิ่งรู้จักกันที่นี่ค่ะ
สนิทกันง่าย
อย่างรวดเร็ว
เหมือนกับเรารู้จักกันมานาน
น่าจะเป็นคนคล้ายๆกัน โชคดีได้มาจับกลุ่มเล่นด้วยกัน
ทำไมแกไม่บอกเขาไปอะว่าเราไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจขนาดนั้นอะ
เด็กมันกำลังจะเชื่ออยู่แล้วเชียว
นี่น้องปีหนึ่งใช่ปะ
ปกติเราเป็นคนอ่านนิยายซีรีส์ GL อยู่แล้ว ที่ผ่านมาก็มีเล่นซีรีส์บ้าง โฆษณาบ้าง ก็เลยอยากจะมาเล่นซีรีส์ที่เป็น GL บ้างค่ะ
แกเป็นคนดึง alarm ใช่ปะ นี่จะขวางให้ได้เลยใช่ไหม
เตรียมตัวยังไงบ้างคะศึกษาประวัติค่ะ ตัวละครบทเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ดูว่าเขาอยากได้เล็บประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามดูว่าตัวเราเองเนี่ยเหมาะกับบทไหนมากที่สุด
วาชอบไหมอ่ะพี่ไม่รู้หรอกนะแต่พี่อ่ะชอบวา
จะตบกูอีกแล้วเหรอ อ๋อ มึงอยากพูดเรื่องนั้นใช่ปะ มึงอยากให้กูขอโทษมึงใช่ปะ
โอ๊ยคิดว่าน่าจะได้รูปแล้วแหละแล้วเดี๋ยวไปดูว่ารอบต่อไปอ่ะโฟเขาจะว่าไง
โอ้ อยากกินอะไร เดี๋ยวฉันจัดให้นะนะนะ
แล้วก็ฝากไปบอกกี้ด้วยนะว่าจะมาสู้กับคนอย่างฉันอะวิธีนี้ใช้ไม่ได้หรอก
สู้ให้มันฉลาดกว่านี้หน่อยทำอย่างนี้มันรู้สึกว่ามัน เอ้า
สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ ลืมกันหรือยัง ขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังติดตามซีรีส์ดาวบริวารของทาง Kantana Motion Pictures นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นการ Audition ซีรีส์ดาวบริวารของเรานะคะ เมย์ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เห็นทุกคนมาเยอะมากๆ แล้วก็เห็นความตั้งใจของทุกคนมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากทุกคนให้ติดตามซีรีส์ดาวบริวารของทาง Kantana Motion Pictures แล้วนะคะ ก็ติดตามเมย์ด้วยนะคะ ในบทจัตวาในซีรีส์ครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย